มันดีอย่างมันก็เสียอย่างปะล่ะ อย่างเนี้ย มัน แขวนอยู่ตัวเนี้ย
เข้าได้แล้วนี่ ไม่หายแล้ว
เอาแล้วถ่ายยังอ่ะถ่ายแล้วเนี่ย แล้วจะทำไงเข้าอ่ะ
ไม่รู้มันเข้าของมันเอง นี่ไงล่ะโอ้หลบหลีก โอ้ หลบหลีกเหรอ หลบหลีก หลบหลีกกวนตีนจริงๆเลย เอ้ยไม่โดนเว้ย เอาดิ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  นี่ไงเล่านี่ไงเล่านี่ไงเล่า นี่ไงเล่า หลบหลีกเหรอ
เหี้ย
ออกเลย หยุดวิดีโอเลย
อ้าว
กดช้าจังเลย